สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด ช่วงนี้นะครับเราคุยกันบ่อยถึงแนวทางในการปรับตัวของธุรกิจนะฮะที่เจอภาวะโควิด -19 นี่แหละครับ แล้วทำให้หลายๆคนเองก็ถามว่าเราจะปรับตัวอย่างไร เราจำเป็นต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้เราสามารถรอดไปได้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยบางคนเขาก็แซวว่ามันคือช่วงของการทำ transformation นั่นแหละ การปรับเปลี่ยนธุรกิจนะครับ เพื่อให้มันสามารถผ่านไอตัว perfect storm หรือไอพายุอันบ้าคลั่งอันเนี้ยนะไปให้ได้นั่นเอง แล้วเรามีแนวทางอย่างไรบ้างนะครับ มันทำให้ผมนึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมเคยอ่านและผมชอบพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ เป็นหนังสือที่ชื่อว่า Dual Transformation เขาพูดถึงว่าการปรับเปลี่ยนของธุรกิจเนี่ยนะครับในไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็ตามเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันจะมีอยู่ 2 แนวทางด้วยกันนะครับ ซึ่งเราน่าจะพิจารณาเรื่องนี้อยู่เสมอ นะฮะ และผมคิดว่ามันเป็น 2 แนวทางสำคัญที่อาจจะเป็นการเริ่มต้นที่คิดที่ดีของธุรกิจทุกอย่างนะครับ ในวันนี้ว่าคุณจะรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้อย่างไรนะครับ คำถามแรกเขาเลยบอกว่าการเปลี่ยนแปลงองค์กรเนี่ยแบบแรกคือ how we do it นะฮะ คือคุณยังทำธุรกิจเดิมอยู่นั่นแหละ แต่คุณจะเปลี่ยนวิธีการทำธุรกิจนะครับ เช่น แต่เดิมคุณขายอาหารโดยที่คุณมีร้านอาหาร แต่ตอนนี้คุณจะเปลี่ยนเป็นขายอาหารโดยที่เป็นการส่งอาหารแทนนะครับ นี่คือคุณยังขายของเหมือนเดิมอ่ะ ขายสินค้าเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนกระบวนการ delivery ก็คือกระบวนการที่จะส่งมอบสินค้าและบริการให้กับลูกค้านะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของวิธีการคิดว่า เอ๊ะ เราทำเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเราจะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ เป็นต้นนะครับ หรือบางคนอาจจะบอกว่าแต่ก่อนเราขายสินค้าแบบเป็นขายปลีก ตอนนี้คุณจะกลายเป็นขายส่ง ตอนนี้คุณบอกว่าคุณกำลังจะขายนะครับเป็นแบบชิ้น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  แต่ต่อไปจะขายแบบเป็นระบบสมาชิก อย่างเงี้ย ก็คือเปลี่ยนกระบวนการทำงานซะ ซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะหมายถึงระบบโครงสร้างในภายในองค์กรด้วยนะครับว่าเพื่อให้คุณสามารถที่จะมอบ หรือทำธุรกิจต่อได้เนี่ย คุณยังจำเป็นจะต้องทำงานในโครงสร้างแบบเดิม ในรูปแบบเดิมอยู่หรือเปล่า หรือจริงๆแล้วคุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนมันได้นะครับคำถามบ่อยที่ผมมักจะ ผมมักจะชวนคนที่ฟังสัมมนาผมนะชวนคิดนะฮะ ถ้าวันนี้คุณต้องการสร้างบริษัทใหม่ขึ้นมาบริษัทหนึ่งนะครับ หมายความว่าคุณได้สิทธิ์ในการที่จะ เหมือนกดรีเซ็ตนะฮะปึ้ง วันนี้คุณจะสร้างองค์กรสร้างทีมงานกำหนด โครงสร้างบริษัทแบบเดียวกับที่ทุกวันนี้คุณทำอยู่หรือเปล่านะครับ น่าสนใจมากว่า คนมากกว่า 90% ตอบว่าทำไม่เหมือนเดิมนะฮะคือมีรื้อมีตัดออกมีทิ้งแผนกนู้นแผนกนี้อย่างนั้นแต่ทั้งหมดเนี่ยยังได้โครงสร้างธุรกิจแบบเดิมก็คือยังทำธุรกิจเดิมอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราจะเปลี่ยนข้างในออกไปนั่นเองซึ่งอันนี้มันอาจจะเป็นคำถามสำคัญที่ชวนให้เจ้าของธุรกิจจำนวนมากคิดในสถานการณ์นี้นะครับว่าเพื่อให้ธุรกิจของคุณยังขับเคลื่อนไปได้เนี่ยคุณจะเปลี่ยน how คือกระบวนการทำงานข้างหลังบ้านอย่างไรเพื่อให้มันไปต่อได้นั่นเองนะครับอาจจะประหยัดคนมากขึ้นลดต้นทุนนะฮะหรือทำให้เวลามันสั้นลง เนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่าการเปลี่ยนนะครับ transform ฝั่งที่เรียกว่า how we do it นะครับ แต่อีกก้าวหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นก้อนสำคัญที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากจะคิดนะฮะแต่ว่าเพราะมันคิดยากเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นก้อนที่สำคัญแล้วก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองได้เลยคือ what we do ก็คือเรากำลังจะทำธุรกิจอะไร นะครับบางครั้งมันอาจจะทำให้เราถามตัวเองว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเราไม่ควรจะไปขายสินค้าแบบเดิมนะเราย้ายไปทำธุรกิจใหม่เถิดเหมือนที่ ใครอาจจะไม่เคยบางคนอาจจะเคยทราบนะครับและบางคนอาจจะไม่เคยรู้เลยก็คือว่า ฟูจิเนี่ยนะครับแต่ก่อนขายฟิล์มใช่ไหมครับแต่จริงๆตอนนี้เขาขายอุปกรณ์ทางการแพทย์ <laughs> เนี่ยนะฮะคือเขาไปสู่อุตสาหกรรมใหม่เลยนะครับ Amazon ก็มีบริการทั้งฝั่งที่เป็น e-commerce และเป็นฝั่งที่เป็นของ Web Service นะครับก็คือด้านเรื่องของ solution ต่างๆในการพัฒนาไอ้พวกระบบต่างๆหลังบ้านนะฮะหรือบางคนบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ย บางคนบอกว่าทำร้านอาหารนะฮะแต่ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นทำธุรกิจสอนทำอาหารนะก็คือคุณเปลี่ยนธุรกิจไปเลยเป็นต้น เนี่ยก็คือเป็นคำถามที่อาจจะบอกว่าเฮ้ยเราจำเป็นจะต้องทำแบบเดิมอยู่หรือไม่หรือเราควรจะไปทำธุรกิจใหม่หรือแตกธุรกิจเพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้เองเนี่ยถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบอย่างตัวผมเองผมทำ Dots Academy ใช่ไหมครับแน่นอนว่า ในสถานการณ์แบบนี้ผมก็ต้องถามตัวเองว่าผมไม่สามารถเปิดคอร์สปกติได้ที่เอาคนประมาณ20คนมาอยู่รวมกันแล้วสอนเพราะว่า1คือสถานที่ก็ไม่เอื้ออำนวยสถานการณ์คนก็คงไม่ happy จากการที่มาเจอกับคนแปลกหน้าเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องปรับกระบวนการสอนใหม่เช่นเราสามารถ ที่จะสอนแบบ private นะครับก็คือสอนแบบตัวต่อตัวแทนนะครับไม่ต้องเรียนกันเยอะๆเรียนกันแค่คน2คนหรือเราจะไปสอนแบบเวอร์ชันออนไลน์นะครับอย่างวันนี้ผมเองผมก็บอกว่าเฮ้ยเรามีบริการสำหรับคนที่ต้องการเรียนแบบออนไลน์นะเรียนแบบอาจจะเรียนแบบเป็นคลาส แบบเป็นวิดีโอให้เรียนค่อยๆดูเมื่อไหร่ก็ได้หรือจะเรียนแบบสดๆนะครับนั่งอยู่ด้วยกัน2ชั่วโมงผ่านวิดีโอคอลก็ทำได้เหมือนกันเนี่ยก็คือเรายังให้บริการการให้ความรู้อยู่แต่เราเปลี่ยนโมเดลเราเปลี่ยนวิธีการทำงานนะครับ และขณะเดียวกันเองผมก็อาจจะคิดว่า เฮ้ยถ้าอย่างนั้นผมไปทำธุรกิจ consult ไหมผมเปิด consulting นะครับให้คำปรึกษานะครับหรือผมจะเปิดธุรกิจทำคอนเทนต์นะครับก็คือไปทำธุรกิจใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะ เปลี่ยน ตัว Dot Academy ไปสู่โมเดลอื่นๆโมเดลอื่นๆโมเดลอื่นๆได้เหมือนกันนะครับแน่นอนว่ามันคงไม่มีคำตอบ 100% ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับแล้วก็อันไหนที่จะ work กว่าอันไหนแต่มันคือมุมมองที่อาจจะทำให้เจ้าของธุรกิจเนี่ยต้องคิดกันเยอะๆพอสมควรทีเดียวผมชวนเรื่องนี้ ชวนให้เพื่อนๆผมคิดนะฮะว่า ธุรกิจโรงแรมอย่างเงี้ยสามารถจะปรับไปสู่อะไรได้บ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้ธุรกิจโรงแรมเนี่ยก็น่าจะเจอปัญหาใหญ่มากๆทีเดียวคือนักท่องเที่ยวไม่มีใช่ไหมฮะแล้วเราจะทำยังไงล่ะ บางคนก็บอกว่าถ้างั้นเราเอาตัวโรงแรมเนี่ยเปลี่ยนมาให้กลายเป็นหอพักได้ไหมเป็นหอพักพรีเมียมนะครับหรือเราจะเปลี่ยนให้กลายเป็น nursing home ได้ไหมนะฮะก็คือไปทำธุรกิจอื่นแต่ว่าเราใช้ สินทรัพย์เดิมมาแหละคือตัวตึกอะไรเงี้ยนะครับไปให้กลายเป็น nursing home เปิดบริการใหม่ว่าไปหรือบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราไปทำ contact กับพวกบริษัทต่างๆที่จำเป็นต้องให้พนักงานมาอยู่รวมกันก็ปิดโรงแรมให้เลยนะครับมีการอยู่อย่างดีนะฮะ หรือบางโรงแรมอาจจะวัดดวงบอกว่าถ้างั้นเราเปิดบริการเป็นแบบที่กักตัวนะครับคือใครที่มีความเสี่ยงมากักตัวตรงนี้เลยไม่ต้องกังวลไม่ต้องอยู่ร่วมกับคนในครอบครัวเพราะว่าเดี๋ยวจะกังวลนู่นนี่นู่นนั่นอยู่ในโรงแรมเลยแล้วเรามีบริการให้อย่างดี14วันนะครับมีเสิร์ฟทุกอย่างให้พร้อมเป็นต้น นั่นก็คือสิ่งที่เราจะถามบอกว่าเราสามารถจะปรับโรงแรมไปสู่อะไรได้บ้างนั่นเองเพราะว่าคือโรงแรมอาจจะมีข้อจำกัดเยอะกว่าร้านอาหารนะฮะร้านอาหารยังพอนึกภาพว่าโอเคไปส่ง Delivery ได้อยู่นะครับแต่โรงแรมมันคือมันเป็นตึกโรงแรมอะที่มันฝังไว้อยู่นะครับคุณสามารถที่จะพลิกอะไรจากตรงนั้นได้นี่คือสิ่งที่ต้องคิดนั่นเองนะฮะ นี่คือสิ่งที่เราคุยกันนะครับเป็น2แนวทางสำคัญและ2คำถามสำคัญด้วยที่เจ้าของธุรกิจเองน่าจะเอาไปคิดพิจารณาได้เยอะในสถานการณ์แบบนี้นะครับว่าคุณจะดำเนินธุรกิจอย่างไร จะทำเหมือนเดิมจะเปลี่ยนวิธีการหรือจะเปลี่ยนสิ่งที่คุณทำไปเลย ลองคิดดูแล้วกันนะครับนี่คือสิ่งที่ฝากไว้นะครับใน nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดติดตามกันได้นะครับใน Apple Podcast Spotify หรือว่าใน Podbean ก็ได้นะครับแล้วก็ใน YouTube ด้วยเหมือนกัน Search nuttaputch.com ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรอยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างไรส่งมาได้นะครับใน Line Official Account @nuttaputch.com นะครับหรือว่าไปที่ Facebook ผมก็ได้เหมือนกันยินดีเสมอนะครับแล้วติดตามกันใน episode หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ